ปักธงชัย Run for Child สายน้ำเขื่อนเขาก้าวเพื่อน้อง สองพันยี่สิบสอง ขยายการรับสมัครถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ หรือสมัครด้วยตนเองได้ที่โรงเรียนปักธงชัยชุนหวันวิทยาคาร โดยแบ่งประเภทการแข่งขันออกเป็น ประเภทฟันรัน ห้า กิโลเมตร ค่าสมัคร สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ประเภทมินิมาราธอน สิบเอ็ด กิโลเมตร ค่าสมัคร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และประเภท วี ไอ พี ค่าสมัคร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อย่าลืมวิ่งรับลมชมวิวที่สันเขื่อนลำพระเพิง ในวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากจะมีสุขภาพที่ดีแล้ว ยังได้ร่วมทำบุญเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับเด็กๆอีกด้วยนะคะ
ครับอยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่มีจิตใจรักสุขภาพนะครับและมีจิตเป็นกุศลนะครับให้ได้มาร่วมกิจกรรม Run for Child สองพันยี่สิบสอง ของเราในครั้งนี้นะครับสายน้ำเขื่อนเขาก้าวเพื่อน้องปักธงชัยนะครับต้องบอกว่าในช่วงบรรยากาศการจัดนะครับก็คือวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับเราจะเป็นการวิ่งอยู่ที่ริมเขื่อนจริงๆนะครับจะได้ชมบรรยากาศนะครับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับของอำเภอปักธงชัยนะครับก็เลยจะขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับทั้งพี่น้องชาวอำเภอปักธงชัยนะครับและในอำเภอจังหวัดในจังหวัดนครราชสีมาหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับให้ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้กับพวกเรานะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ ปุ๊กลุกศศิธรทูตการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมาประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ พุตานกมลชนกโลนุชมิสแกรนด์นครราชสีมาปี สองพันสิบเก้า ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อนค่ะ นักวิ่งมาราธอนค่ะ
เราทั้งสามคนนะคะก็อยากจะชวนเพื่อนๆนักวิ่งทุกคนมาวิ่งสูดอากาศเย็นๆค่ะกับงานวิ่ง Run for Child ที่ต้นปีนี้นะคะในวันที่ เก้า มกราคมค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ บนสันเขื่อนลำพะเพิงอำเภอปักธงชัยนะคะ สายน้ำเขื่อนเขาก้าวเพื่อน้องนั่นเองค่ะ อยากจะให้พี่ๆทุกคนนะคะ มาเพื่ออนาคตของน้องค่ะ
ค่ะ อย่าลืมฟิตร่างกายของทุกคนให้พร้อมนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยกิจกรรมวิ่งการกุศลของเราค่ะ
แล้วพบกันนะคะ